สวัสดีครับพี่บุญส่ง
สวัสดีครับ
อะไรครับ
อันนี้ปอก
ปอกเหรอ
ปอกปอกแมงวันลายครับ
ปอกเอาใส่ไหนอ่ะเอาใช้ตอนไหนคุมกำเนิดหรือเปล่า ปอกปอกที่ให้คุมกำเนิดเหรอ
ครับ
ฮะอาคุมกำเนิดอะไรอ่ะ ไม่ใช่มั้ง ฮะปอกคุมกำเนิดเหรอ
เปล่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้ปอกแมง
เปล่านี่ปอกอะไรปอกแมงวันลายเหรอ
ครับ
อ๋อปอกแมงวันลายนะครับเป็นยังไงครับปอกแมงวันลาย
ปอกวันลาย
เปิดเป็นยังไงล่ะครับปอกแมงวันลาย
ครับ ปอกวันลายไอ้ที่ว่าแมงบินออก เดี๋ยวปอก
อืมแล้วแล้วยังไงอีก ทำไมมันถึงได้ปอกแบบนี้มา เมื่อก่อนมันเป็นหนอนไหมล่ะ
เป็นหนอนนะครับ
เป็นหนอน
ครับ
เสร็จแล้วพอพอพอเป็นหนอนปุ๊บ หนอนมันก็
หนอนเริ่มแรก
หนอนมันก็เข้าดักแด้
แม่
แล้วก็บินออกไป
ครับ
พอบินออกไปปุ๊บก็เหลือปอกนี้ไว้เหลือเปลือกเปลือกเขาไงนะ
แล้วปอกเปลือกเปลือกนั่นแหละ
อ๋อเปลือกดักแด้
ครับ
เปลือกแด้เอาไปเอาไปทำอะไรในนี้
ก็ไป
ตีผง
ตีผง
ตีผงเพื่อเอาไป ผสมกับ ผสมกับ
นี่ปู
ปูเปลือกกุ้งเป็นอาหารไก่เนาะ
กุ้ง อาหารไก่
แล้ว แล้วไอ้ตัวเนี้ย มันยังมีส่วนหนึ่งที่เราไอเอาไปทำปุ๋ยด้วยนะ
ครับ
ตัวไหนที่มันปนอาหารเยอะๆแล้วก็ไปทำปุ๋ยเนาะ
ปุ๋ยนี่
ก็เอาไปอันนี้ด้วยนี่เอาไปทำอะไรนะ เดี๋ยวไปดูตรงนั้น อ๋อเอาไป
อันนี้ไปใส่ปุ๋ยใส่พวกคนไหนเลี้ยงไส้เดือนก็ไปใส่ไส้เดือน
อ๋อไปให้ไส้เดือนกิน
ครับ
เอาไปให้ไส้เดือนกินแล้วเอาไปใส่อะไรอีกนะเอาไปใส่ไอ้เล้าไก่อ่ะ
แล้วไก่กันนี่ โรคเป็นอะไรได้ขี้แล้วไปทำปุ๋ย
ขี้ขี้ไก่มันจะไม่เหม็น
ครับ
ปกติขี้ไก่มันเหม็นไหมอ่ะ
เหม็นถ้าเราไม่มี
ถ้าไม่มีไอ้พวกนี้อยู่นะแต่ไอ้พวกนี้พอไปลองพื้นเล้าไก่ปุ๊บเป็นไงครับ
ครับ
ขี้ไก่ลงไปก็ไปโดนไอ้พวกนี้ใช่ไหม
มัน พวกนี้แล้ว
ไอ้พวกนี้มันมีจุลินทรีย์อยู่
ครับ
มันก็ ซับเนาะ
ครับ
ซับขี้ไก่ให้แบบให้มันหอมหรือไง
หอมแล้วไปใส่
มันไม่หอมหรอกแต่ว่ามันไม่มีกลิ่นแค่นั้นเอง
มันไม่มีกลิ่น แล้วก็เราก็
เชื้อโรคที่อยู่ตามขี้ก็จะถูกไอ้จุลินทรีย์ตัวนี้ย่อยสลายมันใช่ไหมล่ะ เออถูกจุลินทรีย์ตัวนี้ย่อยสลายมันเพราะนั้นการเลี้ยงหนอนเนี่ยนอกเหนือจากจะได้ไอ้ ได้อะไรอะ ได้อาหารไก่แล้วอะได้ปุ๋ย เมื่อกี้เป็นอะไรตีผงอาหารไก่นี่ได้ปุ๋ยแล้วก็ได้วัสดุ
มีของอาหารไก่ ครับ
รองพื้นเล้าไก่ได้วัสดุปลูก
ครับ
ถูกไหม
ครับ
พูดง่ายๆก็คือเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชครบอ่ะเนาะ แล้วก็ได้อะไรอีกอ่ะ ได้ตังค์ไหมอ่ะ มันมันได้ยังไงอ่ะสตังค์มันได้ยังไงอ่ะครับพี่บุญส่ง
ได้
ก็ขายไข่ไก่ใช่ไหม ขายพวกนี้ก็ได้มั้งขายได้ไหม
ได้เราขายมันได้
ขายได้อยู่แล้วนะเนาะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดไม่อยากขายก็ เอาไปใช้งานได้นะเนาะเอาไปใช้งานได้
ใส่ปุ๋ยใส่ทุเรียนใส่ผักใส่อะไรได้หลายอย่าง
อืม
เป็นได้
เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปไปไปเลี้ยงลองเราเดี๋ยวพี่ส่งเอาใส่ถาดนี้แล้วเอาไปโรยตรงที่เราจะไปใส่ไส้เดือนทำยังไงนะเดี๋ยวเราตามไปดูกัน นี่ไง ไอ้เมารู้แล้วไอ้บ่อที่จะใส่ไอ้ ขี้เค้กอ่ะนี่บ่อนู้นเลยเดี๋ยวตักนี้ออกมารวมนี่ เนี่ยวันนั้นน่ะเราเอาไอ้ตัว ขี้เลื่อยเข้าไปซับใช่ไหมครับเอาขี้เลื่อยเนี่ยเข้าไปซับเพื่อไม่ให้น้ำมัน
มันเรื่อง
มันมันเยอะใช่ไหม ไม่ให้น้ำมันเขาเรียกว่าอะไรน้ำมันมันนอง เสร็จแล้วพอขี้เลื่อยซับปุ๊บจากขี้เลื่อยเดี๋ยวสักพักหนึ่งขี้เลื่อยจะดำไหมท่านผู้ชม
ดำมันหมดเริ่มดำแล้ว
ทำไมมันถึงดำครับ
เพราะอี
ปกติปกติมันต้องโดนแดดนะมันถึงจะดำอ่ะคุณผู้ชม นี่มันไม่โดนแดดแล้วทำไมมันถึงดำอ่ะบอกหน่อย
แช่แช่น้ำแช่แล้วก็ขี้ไส้เดือน
ไม่แล้วมันดำได้ยังไง จุลินทรีย์มันกินเหรอ
ครับ
อ๋อ นี่อะไรครับนี่บอกหน่อยขี้หนอน
นี่ขี้หนอนครับนี่
อ๋อขี้หนอนเศษอาหารที่หนอนกินไม่หมด
เป็นฮะ ครับ
ให้ให้อะไรกินต่อครับ
ไส้เดือน
ไส้เดือนกินต่อ ทำไมต้องเลี้ยง ไส้เดือนกับหนอนไว้ไว้ใกล้กันอ่ะ
ไว้ทำปุ๋ย
ทำปุ๋ยแล้วก็มันพึ่งพาอาศัยกันยังไงอ่ะ
ไว้ใส่
ทำไมมันต้องพึ่งกันด้วยล่ะ ไม่รู้อะนะมันอยู่ด้วยกันอะเนาะ
อยู่ด้วยกัน
ในนี้มีหนอนไม่เอาอย่างนี้ดีกว่า
มีเยอะแยะ
เราเอามาปล่อยหรือว่ามันมาไข่เอง
มาไข่เองธรรมชาติเป็นธรรมชาติ
เออมันมาไข่เองหนอนแมลงวันลายอ่ะเต็มแปลงเลยฝั่งนู้นน่ะ คือนี่นี่นี่ตัวบินอยู่เนี่ยนะมันบินลงไปไข่เลยพอมันไข่ปุ๊บมันก็ออกลูกในนั้นแหละ แล้วเราก็ เราก็ไม่ได้เก็บมันนะ
มันเก็บธรรมชาติ
ก็ปล่อยให้มันบินออกไปเสร็จแล้วก็ทำไงอีก ก็เอาไปเป็นปุ๋ยใช่ไหมเออมันก็ปนกันอยู่เนี่ยสรุปแล้วก็คือในนี้ก็มีทั้งซากซากพืชซากสัตว์
เป็นปุ๋ย เยอะแยะมีแต่ซาก
อ๋ออ๋อมีแต่ซากเลยทั้งสองซากเลยซากพืชก็มีซากสัตว์ก็มี
มี
แล้วนี่ถ้าเกิดเอาคนใส่เข้าไปกี่วันย่อยหมดเนี่ยคนหนึ่งอ่ะ
โอ้อาทิตย์เป็นอาทิตย์
โอ้อาทิตย์หนึ่งก็หมดแล้วเหรอ
หมด
อ๋อเฉพาะเนื้อนะเฉพาะเนื้อนะเหลือแต่กระดูกใช่ไหม
หมด
เนี่ยครับ ขี้หนอนครับ พอให้หนอนกินเรียบร้อยแล้วนะก็เอามาให้ไส้เดือนกินต่อนู่นนะครับบ่อหนอนอยู่ในนู้นน่ะกินเสร็จแล้วก็ เป็นขี้มันแล้วก็เอามาให้ไส้เดือนกินต่อแบบนี้นะครับไส้เดือนตรงนี้เราเป็น tiger worm นะครับ เอาไปรองพื้นเล้าไก่ส่วนหนึ่งมาให้ไส้เดือนกินส่วนหนึ่ง แล้วก็เอาไปปั่นเป็นผงโปรตีนส่วนหนึ่งผงแคลเซียมส่วนหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็คือ มีที่ไปว่างั้นเถอะนะ
เยอะแยะไม่พอด้วย
เออมันไม่พอด้วยมันมีที่มาแล้วก็มีที่ไปเนาะ
มันพูดจริง ครับมันพูดจริงมันก็ไม่พอ
มีสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ตามมากลายเป็นแบบนั้นแบบนี้แล้วก็กลายมาเป็นไอ้นู่นไอ้นี่แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้หมดเลย
ได้บท
ไม่มีอะไรที่ใช้ไม่ได้เลยเออมีแต่คนเท่านั้นแหละที่ใช้มันไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เออแล้วใช้ได้ไหมล่ะ
ไปได้เป็นคน
อ๋อใช้ได้เป็นคนๆเป็นบางคนเอาไปใส่ตรงนู้นหน่อยครับไอไปไปกบขี้เลื่อยหน่อยครับเราไปใส่นี่เราก็เดินไปได้แล้วนี่ เดี๋ยวเราตักให้ดู มีที่ตักไหมล่ะตักแหวกกลางขึ้นไปตรงนี้
น้องนั่นเป็นตอนนี้
เอาเดินลงไปดูดิเดินเดินไปแล้วไปใส่ตรงนู้นน่ะนู้นเออนั่นน่ะ
โอ้มันเดินได้อยู่แล้วนี่นะ
นั่นแหละเดินตรงนั้นเลยอ่าใส่ตรงนั้นน่ะ นั่นแหละ นั่นแหละเอาใส่อีกนิดนึงให้นู่นกบไปเลยแล้วก็เดี๋ยว
ผมเริ่มเริ่ม
น้ำลดใช่ไหม
ครับ
น้ำลด
น้ำจะพึ่งรถเดี๋ยวที่รถไปเรื่อยๆรถไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อให้ให้มันซึมให้มันซับเข้าไปก่อน
มันรถเต็ม ครับ
อ่าแล้วก็มันก็มากิน แล้วทีนี้ มันมีอาหารดีกินดีก็ออกลูกออกหลานเยอะไข่เยอะก็เป็น เป็นบ่ออะไรอะบ่อหลักเนาะ
ครับ
ที่จะขยายพ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกไปพอออกขยายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกไปปุ๊บก็ไปอยู่ตามจุดต่างๆก็ขยายออกไปเยอะขึ้นอีก นั่นแหละ
นี่เดี๋ยวคู่ป๊อบดับปุ๊บแล้วก็เอานี่ออกขยายไปที่กลับ
พลิกกลับ อืม พลิกกลับไปพลิกกลับมา ฝั่งนี้เป็น ฝั่งนี้เป็น บ่อหนอน ตรงกลางนี้เป็นบ่อไส้เดือน ฝั่งนี้เป็นเป็นห้องบินครับเป็นห้องนักบิน นี่ครับ บินเลยเนี่ย นี่ครับมันบินเนี่ยตัวบินอยู่เนี้ยเต็มเลย บินแล้วก็ไข่ครับ ไข่เสร็จแล้วแล้วก็ก็ไปตามเรื่องตามราวของมันที่ที่เราเลี้ยงนี่แหละครับ นี่เห็นไหมครับ นี่แหละ หนอนไส้เดือนอยู่ใน ที่เดียวกันต้องเลี้ยงด้วยกันเนาะ
ครับ
ก็ บ่อไส้เดือนนี่จะไม่มีกลิ่นเลย
นะ
บ่อไส้เดือนนี่ไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มี
บ่อหนอนน่าจะมีกลิ่น นะ
มีแต่มันมีคนละอย่างคนหนอน
มีมีหน่อยนึงหน่อยนึง
ไม่ใช่หนอนอ่ะเองใส่ทุกวันนั่นทุกวัน
เออบ่อหนอนเนี่ยต้องต้องใส่อาหารทุกวันแต่ไส้เดือนเนี่ยคือนานๆใส่ทีนึง
พอกระเดือนมัน ทำ นานๆที่ใส่
ใช่ให้มันกินให้หมดก่อน ขี้ไส้เดือนมันจะเนียนกว่ากันเยอะ
ระวังหนอนไม่เบ็ดนานที่ใส่เองเดือนตาย
อ๋อถ้า ถ้าหนอนไม่ใส่อาหารทุกวันหนอนมันไม่มีอาหารกินเนาะมันกินไวมันตาย
ตาย ตาย
แต่ไส้เดือนใส่ทุกวันก็ไส้เดือนตายเหมือนกัน
ไปเดือนตาย
เพราะว่ามันร้อนนะ
มันคนละอย่าง
มันร้อนคนละอย่างเออคนละอย่างใช่ หนอนนี่ไม่ให้ทุกวันนี่หนอนตาย
หนอนตาย
ไส้เดือนไม่ให้ทุกวัน ดีเออเพราะว่ามันไม่ร้อนแต่ถ้าให้ทุกวันไส้เดือนตายหนีตายเหมือนกัน
ดี เดือนตาย
เออใช่ใช่ใช่เป็นอย่างนั้นแหละครับเป็นอย่างนั้นแหละ นี่แหละคือ ทำความเข้าใจกับกับวิถีชีวิตของหนอนและไส้เดือนนะกับวงจรชีวิตนะทำความเข้าใจกับวงจรชีวิตหนอนและไส้เดือน เพื่อมา เพื่อมาอยู่ร่วมกับวิถีชีวิต ของคนใช่ไหมอ่าของคน
ใช่
ว่าวิถีชีวิตของคนมันเกี่ยวข้องกับหนอนกับไส้เดือนไหมล่ะ
เออมันก็ต้องเกี่ยว
เกี่ยวตั้งแต่เกิดจนตายแหละอืม คนน่ะ ถ้าอยากรู้ว่า เกี่ยวข้องกับหนอนไหมไม่ลองตายดูใช่ไหม
ได้ อยากอยากตายดูก็ลองดู
เออ แต่ว่า เนี่ยเห็นไหม ไก่ตาย ปลาตาย
ตาย
อะไรตายหนอนกินเกลี้ยง
หนอนกินเกี้ยง
ไส้เดือนกินเกลี้ยงอืม โอเคครับ พิมพ์ทรงมา ทางนี้หน่อยครับจะ สวัสดีแฟนๆ มิตรรักเพจทั้งหลายครับอ้าวสวัสดีครับพี่พิมพ์ส่งสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ